สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะทอดตูดเป็ดค่ะ ตูดเป็ดแล้วก็ เนื้อเป็ด เป็นเป็ดชิ้นๆ เรียกว่าอะไหล่เป็ด เนี่ยค่ะเอามาหมักก่อน อันนี้ก็เป็นตูด ล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาหมักด้วย ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย ผงชูรส แล้วก็ขยำให้เข้ากัน ขยำขยำ จนเข้ากันแล้วก็หมักไว้ประมาณสัก30 นาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอด ทอดกินกับตำแตงตำมะกระกอ ตำถั่วแซ่บหลายเด้อ หมักใส่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราเอามาทอดกัน ทอดแล้วก็ตั้งกระทะเลย แล้วก็เอาตูดเป็ดใส่ลงไปเลย เรียงลงไปในกระทะก่อน ก่อนจะเปิดเตาแก๊ส แล้วก็เปิดไฟเตาแก๊สไฟอ่อน พอทอดอีกด้านหนึ่งแล้ว เหลืองแล้วก็กลับด้านเลยนะคะ นี่ค่ะ พอสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย